รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยยุคนี้ต้อง True 5G เครือข่ายอันดับ1 5 ปีซ้อนจาก nPerf CPRAM ร่วมส่งมอบความเป็นอยู่ที่ดีสำหรับทุกคน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย
เดินตามรอยเท้าพ่ออย่างพอเพียง
โรงเรียนเทศบาล 5 วัดป่าจิตตสามัคคีเป็นศูนย์นะครับ ซึ่งได้รับการยอมรับแล้วก็มีคนมาศึกษาดูงานนะครับ เราเน้นเรื่องความรู้คู่คุณธรรม ซึ่งในปัจจุบันเด็กรุ่นใหม่เนี่ยก็จะคุยกันเรื่องวัตถุเป็นหลัก เราถึงได้น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาเป็นตัวชี้นำแสงสว่างให้กับโรงเรียนเทศบาล 5 ซึ่งเราต้องการคนที่เรียนจบแล้วเนี่ยนอกจากมีความรู้แล้วเนี่ยมันจะต้องมีสิ่งหนึ่งนะครับก็คือคุณธรรมจะต้องควบคู่กับเด็กครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ควรจะต้องปลูกฝังทฤษฎีที่ดีเพื่อให้เป็นแนวทางสำหรับการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนต่อไปในอนาคตด้วยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการ Triple M Magazine on Air รายการดีๆที่นำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจ การติดตามชีวิตของพี่น้องประชาชนที่มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งนำมาปรับใช้ดำเนินชีวิตจนเป็นวิถีเพื่อสร้างกำลังใจให้ลุกขึ้นมาต่อสู้กับภาวะวิกฤตโควิด -19 นะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเริ่มต้นเปิดรายการวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับละครสั้น บทบาทภารกิจของกรมการปกครองค่ะ ในการสร้างความเข้มแข็งระดับหมู่บ้านตำบลและอำเภอ วันนี้นำเสนอตอนที่ชื่อว่าพ่อเลี้ยงเดี่ยวรายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
พี่สาวน่ารักจังเลยค่ะ
ครับ
นี่ไง คนที่สามารถช่วยเราได้ ไม่ต่างกับตำรวจหรือทหารเลย
ดีดีดีลูก
กินน้อยจังเลย
ใครเหรอครับแม่ ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน
เขาเพิ่งมาอยู่หมู่บ้านเราตอนที่ออฟไปฝึกอบรมที่กรมการปกครองอะลูกใจดีอยู่นะเห็นเขารักลูกดีนี่น่าจะจิตใจดีละแต่เขาก็เลยเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงลูก
อยากกินอะไรสั่งเลยลูก เป็นอะไร ไม่สบายหรือเปล่าลูก หืม
อยากได้อะไรเพิ่มเติม ถามพี่ได้นะ ขอว7ว30มาที่ร้านผมด่วนว24นี้ย้ำว24นี้
อย่าเข้ามานะ
พี่ใจเย็นก่อน
ถอยไปเลยนะ ถอยไปมึงถอยออกไปวางปืนไม่ได้ใจถอยไปวางปืนถอยไป ปล่อยกูปล่อย ปล่อยกู ปล่อยกู ปล่อยกู
อส นักรบประชาชนเพื่อประชาชน บำบัดทุกข์บำรุงสุข เหนือสิ่งอื่นใดคือทำให้ประชาชนทุกข์น้อยลงสุขมากขึ้น
ปวงข้าอส ขอตั้งสัจจา จะปกป้องพาราจนสิ้นใจ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมกับเทศบาลตำบลบางเดื่อและนิติบุคคลหมู่บ้านชวนชื่นการ์เด้นวิวจัดกิจกรรมงานซ่อมแซมและปรับปรุงระบบไฟฟ้า Zero Outage โดยมีนายกฤษดาพงเสริมผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานเปิดกิจกรรมณหมู่บ้านชวนชื่นการ์เด้นวิวอำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีโดยกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเสริมความมั่นคงและเพิ่มประสิทธิภาพในการจ่ายกระแสไฟฟ้าโดยได้ดำเนินการเปลี่ยนอุปกรณ์ป้องกันไฟฟ้าแรงสูงจำนวน 15 จุดเปลี่ยนสายหลีดของหม้อแปลงติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันสัตว์รวมถึงการลิดรอนต้นไม้ใกล้แนวสายไฟฟ้าแรงสูงแรงต่ำเพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่ประชาชน
วันนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดปทุมธานีนะครับมาดำเนินการจัดกิจกรรม ซ่อมแซมและบำรุงรักษา Zero Outage ติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันสัตว์ที่เราเรียกว่า TR 202 กับชุดหม้อแปลงทุกต้นนะครับเปลี่ยนสายหลีดเข้าหม้อแปลงซ่อมแซมอุปกรณ์ป้องกันระบบไฟฟ้าต่างๆที่ชำรุดทรุดโทรมนะครับนอกจากนั้นเราก็ยังมีตัดต้นไม้ใต้แนวสายไฟฟ้าเพื่อให้เกิดความมั่นคงในระบบจำหน่ายหากว่าพบเห็นนะครับเกี่ยวกับความไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยในระบบจำหน่ายหรือมีจุดเสี่ยงจุดอันตรายต่างๆสามารถแจ้งไปได้ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PA 1129 นะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนครับ
จังหวัดเพชรบุรีประสบปัญหาการรบกวนจากประชากรลิงแสมที่มีแนวโน้มในการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ สร้างความเดือดร้อนและส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนทั้งด้านสุขอนามัย ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดจนธุรกิจการท่องเที่ยวที่เป็นนกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่ ดร.ยุทธพงศ์ อังกินันท์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจึงได้ลงพื้นที่มอบนโยบายและตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานโครงการควบคุมประชากรลิงแสมตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้มีข้อสั่งการเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาการอยู่ร่วมกันระหว่างคนและสัตว์ป่ารวมไปถึงการจัดการด้านสุขภาพสัตว์ป่าและแผนการปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนณโรงเรียนวัดกุฏิตำบลบ้านแรงอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีโดยส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 สาขาเพชรบุรีได้สนธิกำลังเจ้าหน้าที่ในสังกัดพร้อมด้วยสัตวแพทย์จากกลุ่มการจัดการสุขภาพสัตว์ป่าสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าสัตวแพทย์จากสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายและสัตวแพทย์จากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 อุบลราชธานีร่วมมือในการดำเนินการทำหมันลิงแสมพร้อมทั้งดำเนินการสักหมายเลขประจำตัวให้กับลิงแสมที่จับทำหมันโดยลิงเพศผู้จะสักที่บริเวณต้นขาด้านในที่แขนซ้ายและลิงเพศเมียจะสักที่แขนขวาพร้อมทั้งสุ่มเก็บตัวอย่างเลือดเพื่อส่งตรวจวิเคราะห์โรคต่อไป
ไม่มีอะไรเลย จะอยู่ยังไง
เราไปห้างใกล้บ้านไหม
ไป
นี่มันเซเว่น
นี่แหละห้างลองสั่งดู
โต๊ะเก้าอี้ทีวีโซฟาผ้าม่านบ้านเด็กชั้นเหล็กเก็บของ
ได้ค่ะ
ฮะมาส่งถึงบ้านเลยเหรอแม่
ออนไลน์ห้างใกล้บ้าน สั่งผ่านเซเว่นแอปหรือพนักงานก็ง่าย
รับที่ร้านได้ 24 ชั่วโมง
ของแท้ 100%
ไปไหน
จะไปเซเว่นสั่งลู่วิ่งอะจ้ะ
สั่งผ่านเซเว่นแอปก็ได้เข้าบ้าน
ออนไลน์ห้างใกล้บ้าน
ไปไหนพี่โอ
ไปจ่ายค่าไฟจ้า
รีบไปไหนโอ้
ไปจ่ายค่าไฟพี่ เฮ้ย บินอยู่ไหนอะ บิน บิน บิน
โอ้ หาบินอยู่เหรอเฮ้ยเพียงแค่เปลี่ยนมารับเอกสารออนไลน์จากการไฟฟ้านครหลวง MEA e-bill สะดวกรวดเร็วปลอดภัย
ออนไลน์เลยเหรอ
แค่สมัครผ่านแอป MEA Smart Life
ก็ดีดิทำให้โอใช้ชีวิต smart เป็นเรื่องง่ายๆ มาเป็นครอบครัวเดียวกับโอที่ MEA Line Connect ด้วยกันนะครับ
ไม่มีอะไรเลย จะอยู่ยังไง
เราไปห้างใกล้บ้านไหม
ไป
นี่มันเซเว่น
นี่แหละห้างลองสั่งดู
โต๊ะเก้าอี้ทีวีโซฟาผ้าม่านบ้านเด็กชั้นเหล็กเก็บของ
ได้ค่ะ
ฮะมาส่งถึงบ้านเลยเหรอแม่
ออนไลน์ห้างใกล้บ้านสั่งผ่าน7แอปหรือพนักงานก็ง่าย
รับที่ร้านได้ 24 ชั่วโมง
ของแท้ 100%
ไปไหน
จะไปเซเว่นสั่งลู่วิ่งอะจ้ะ
สั่งผ่านเซเว่นแอปก็ได้เข้าบ้าน
ออนไลน์ห้างใกล้บ้าน
เซอร์ไพรส์
ไม่มีอะไรเลยจะอยู่ยังไง
เราไปห้างใกล้บ้านไหม
ไป
นี่มันเซเว่น
นี่แหละห้างลองสั่งดู
โต๊ะเก้าอี้ทีวีโซฟาผ้าม่านบ้านเด็กชั้นเหล็กเก็บของ
ได้ค่ะ
ฮะมันส่งถึงบ้านเลยเหรอแม่
ออนไลน์ห้างใกล้บ้านสั่งผ่าน7แอปหรือพนักงานก็ง่าย
รับที่ร้านได้ 24 ชั่วโมง
ของแท้ 100%
ไปไหน
จะไปเซเว่นสั่งลู่วิ่งอะจ้ะ
สั่งผ่านเซเว่นแอปก็ได้เข้าบ้าน
ออนไลน์ห้างใกล้บ้าน
กลับเข้าสู่รายการ Triple M Magazine on Air ค่ะคุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะวันนี้ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะรายการของเราก็ได้นำสกู๊ปหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะรวมไปถึงตามรอยเท้าพ่อไปออกอากาศใน YouTube Channel ในช่องไลลาอิน Channel อยากให้ทุกท่านไปติดตามชมย้อนหลังเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวคุณเองด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปลงพื้นที่ที่เสาไห้ค่ะจังหวัดสระบุรีมีเกษตรกรท่านหนึ่งได้น้อมนำแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้นะคะต่อยอดจากโคกหนองนาเพื่อเป็นต้นแบบให้กับชุมชนสร้างความสุขอย่างยั่งยืนรายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางที่สามารถนำมาปรับใช้และแก้ปัญหาทั้งในเรื่องการดำเนินชีวิตรวมถึงการประกอบอาชีพเกษตรกรรม ประทวนสุขสำราญผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ตำบลงิ้วงาม อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี ได้น้อมนำแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้จนประสบความสำเร็จและได้ต่อยอดสร้างเป็นศูนย์เรียนรู้ในชุมชนเพื่อส่งต่อองค์ความรู้ให้ชาวบ้านและประชาชนที่สนใจ
ในหลวงท่านเคยสอนไว้ว่า อยากกินอะไรให้ปลูกอันนั้น ก็คือเป็นคลังอาหารในครอบครัวก่อนที่จะไปเป็นคลังอาหารในหมู่บ้าน แล้วผมก็นำมาประยุกต์ใช้ปลูกผักข่าตะไคร้กะเพราโหระพาอะไรทุกอย่างที่เป็นพืชผักในพื้นบ้านปลูกกินเหลือขายแบ่งปันให้ญาติพี่น้องเราในหมู่บ้านได้ ผมภูมิใจที่ว่ามีอีกหลายคนที่ทำตามเราแจกเหมือนเรา แล้วก็วนกลับมาหาเรา ก็คือในหมู่บ้านเราไม่ต้องไปซื้อปกติแต่ก่อนผมซื้อผักวันละ20 บาทเช้ามา เดี๋ยวนี้ไม่ต้องซื้อแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ไปแลกบ้านนู้นบ้านนู้นก็เอามาแลกบ้านนี้ เอามาให้ผมแลกกัน ในช่วงที่ผ่านมาก็คือโควิดเราก็ได้ทำตรงนั้นจริงๆ ก็คือเราปลูกไว้แล้วเราเอาไปให้ผู้กักตัวอะไรเงี้ยคนที่กักตัวเขาไปไหนไม่ได้อย่างน้อยๆเขามีอาหารมีผักเราปลูกผักอะไรเขาก็ได้กินอันนั้นเขาก็รู้ว่าเราไม่ทิ้งเขามีชาวบ้านมาศึกษาดูแนวทางปลูกอะไรได้กินดีปลูกอะไรโตไวเราก็เอาชาวบ้านมาอบรมอย่างสมมุติว่าปลูกกระดินหญ้ามันเยอะผมปลูกในถุงมันคุมได้คุมปุ๋ยคุมหญ้าได้ใส่ปุ๋ยยังไงใช้น้ำหมักอินทรีย์เศษอาหารที่เรากินแล้วทิ้งเราก็เอามาใส่ถังไว้แล้วก็เราเอามาหมักเหมือนกับที่พระองค์ท่านได้สอนไว้ทุกอย่างผมจะทำเพื่อให้คนในหมู่บ้านเนี่ยหรือว่าคนข้างเคียงหมู่ข้างเคียงที่เขาอยากรู้และเขาอยากมาศึกษาดูงานผมก็จะทำตรงนี้ไปตลอดก็คือมันจะได้มีศูนย์เรียนรู้ที่ถาวร เราได้พอกินพออยู่พอใช้พอประมาณเป็นแนวทางที่ท่านทำไว้ดีมากตั้งแต่รัชกาลที่9แล้วรัชกาลที่10ท่านก็คือมาต่อยอดก็คือเป็นโคกหนองนาผมก็จะทำต่อๆไปพ่อได้สอนไว้ เราภูมิใจตรงนั้นที่เราได้ทำ
สวัสดีค่ะ ดิฉันหมอแก้วนภาพรมาพบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือทำน้ำมะนาวโห หิวสูตรของเราก็คือ มะนาวโห 400 กรัม น้ำ 400 มิลลิลิตร เกลือ 1 หยิบมือ น้ำผึ้ง 3 ช้อนโต๊ะเหมือนเดิมนะคะ 4 4 3 1 เราจะเริ่มทำกันเลยนะคะเราก็ไม่ต้องอะไรมากเทพรวดพรวด แทนแทนแทนสีสวยไหมล่ะ แล้วก็เติมส่วนผสมอย่างอื่นเข้าไปค่ะ น้ำผึ้งใส่เล็กน้อย อันนี้น้ำผึ้งไม่ต้องใส่เยอะก็ได้เพราะว่าผลไม้ชนิดนี้มีความหวานอยู่ในตัวอยู่แล้วค่ะ
Okay.
ใส่เกลือ1หยิบมือกะแค่นี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการชิม อุ้ยไม่ใช่ค่ะ แต่งตัวให้เธอหน่อย เห็นไหม ถึงหนูจะต่ำเตี้ยเรี่ยดิน แต่คุณค่านั้นสูงส่งนะคะ ชิมเลย เปรี้ยวนิดหวานหน่อย เค็มนิดๆขับเสมหะ แก้ไอ เราก็ทานสลับสับเปลี่ยนกันไปนะ อาจจะเป็นมะนาวมะกรูด ส้มโอ องุ่นมังคุด ฝรั่ง แล้วก็ยังเสริมด้วยมะนาวไม่รู้โหนี่ที่สำคัญ อย่าลืมหมั่นออกกำลังกายเป็นประจำ แค่นี้แหละเราก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ไม่มีอะไรเลย จะอยู่ยังไง
เราไปห้างใกล้บ้านไหม
ไป
นี่มันเซเว่น
นี่แหละห้างลองสั่งดู
โต๊ะเก้าอี้ทีวีโซฟาผ้าม่านบ้านเด็กชั้นเหล็กเก็บของ
ได้ค่ะ
ฮะมาส่งถึงบ้านเลยเหรอแม่
ออนไลน์ห้างใกล้บ้านสั่งผ่าน7แอปหรือพนักงานก็ง่าย
รับที่ร้านได้ 24 ชั่วโมง
ของแท้ 100%
ไปไหน
จะไปเซเว่นสั่งลู่วิ่งอะจ้ะ
สั่งผ่านเซเว่นแอปก็ได้เข้าบ้าน
ออนไลน์ห้างใกล้บ้าน
พบกับรายการ mmm magazine onair พร้อมด้วยสารพัดเรื่องราวเจาะลึกทุกประเด็น และเรื่องราวข่าวสารที่มีประโยชน์มากมาย mmm magazine onair ทุกวันอาทิตย์เวลา 13:35 น.ถึง 14 น.ทางททบ 5
ไม่มีอะไรเลย จะอยู่ยังไง
เราไปห้างใกล้บ้านไหม
ไป
นี่มันเซเว่น
นี่แหละห้างลองสั่งดู
โต๊ะเก้าอี้ทีวีโซฟาผ้าม่านบ้านเด็กชั้นเหล็กเก็บของ
ได้ค่ะ
ฮะมาส่งถึงบ้านเลยเหรอแม่
ออนไลน์ห้างใกล้บ้านสั่งผ่าน7แอปหรือพนักงานก็ง่าย
รับที่ร้านได้ 24 ชั่วโมง
ของแท้ 100%
ไปไหน
จะไปเซเว่นสั่งลู่วิ่งอะจ้ะ
สั่งผ่านเซเว่นแอปก็ได้เข้าบ้าน
ออนไลน์ห้างใกล้บ้าน
พบกับรายการ mmm magazine onair พร้อมด้วยสารพัดเรื่องราวเจาะลึกทุกประเด็น และเรื่องราวข่าวสารที่มีประโยชน์มากมาย mmm magazine onair ทุกวันอาทิตย์เวลา 13:35 น.ถึง 14 น.ทางททบ 5
ไม่มีอะไรเลย จะอยู่ยังไง
เราไปห้างใกล้บ้านไหม
ไป
นี่มันเซเว่น
นี่แหละห้างลองสั่งดู
โต๊ะเก้าอี้ทีวีโซฟาผ้าม่านบ้านเด็กชั้นเหล็กเก็บของ
ได้ค่ะ
ฮะมาส่งถึงบ้านเลยเหรอแม่
ออนไลน์ห้างใกล้บ้านสั่งผ่าน7แอปหรือพนักงานก็ง่าย
รับที่ร้านได้ 24 ชั่วโมง
ของแท้ 100%
ไปไหน
จะไปเซเว่นสั่งลู่วิ่งอะจ้ะ
สั่งผ่านเซเว่นแอปก็ได้เข้าบ้าน
ออนไลน์ห้างใกล้บ้าน
กลับเข้าสู่รายการ Triple M Magazine on Air ค่ะ ในช่วงนี้เราก็ต้องเฝ้าระวังนะคะ แล้วก็ช่วยกันป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 รวมไปถึงส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด้วยที่ปฏิบัติภารกิจอย่างหนักในตอนนี้นะคะ เอาละค่ะในช่วงนี้นะคะรายการของเรา
จะพาคุณผู้ชมไปติดตามการสัมภาษณ์นายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติ โฆษกกระทรวงสาธารณสุข วันนี้สัมภาษณ์ท่านในประเด็น ปรับตัวอย่างไรให้อยู่รอดในยุคโควิด -19
รายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
หลายคนอยากจะรู้ว่าอนาคตของโควิด -19 จะเป็นอย่างไรนะครับ ต้องบอกว่าณขณะนี้เนี่ยสถานการณ์เนี่ยเราก็จะพบผู้ติดเชื้อจำนวนหนึ่ง แต่สิ่งที่เราพบเลยก็คือว่าความรุนแรงของตัวเชื้อนะครับลดลง เราจะเห็นว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตหรือว่าป่วยหนักเนี่ยต่อผู้ติดเชื้อ 1,000 คนเนี่ยจะมีผู้เสียชีวิตเนี่ยน้อยกว่า 1 คน อันนี้คือแสดงบ่งบอกเลยว่าตัวเชื้อเนี่ยมีการปรับตัวละ1เนี่ยตัวเชื้อจะรุนแรงลดลง อาจจะแพร่กระจายแพร่ระบาดได้ง่ายขึ้น ข้อที่2เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศขณะนี้เลยเนี่ยมีภูมิคุ้มกัน ซึ่งภูมิคุ้มกันเนี่ยเกิดจากการฉีดวัคซีน เราฉีดไปประมาณ 120 ล้านโดสแล้วนะครับ แล้วก็ฉีดในกลุ่มต่างๆ ถือว่าความครอบคลุมดีมาก ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีภูมิ และอีกส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากการที่ติดเชื้อมาก่อนหน้านี้ ส่วนข้อที่3เนี่ยคือระบบการแพทย์และสาธารณสุขที่รองรับนะครับ เราอยู่ในลำดับต้นๆของโลกนะฮะ เป็นที่1ของเอเชีย ซึ่งระบบตรงนี้เรารองรับได้ และเราผ่านวิกฤตหนักที่สุดมาแล้ว ถ้าพิจารณาจาก 3 องค์ประกอบ คือตัวเชื้อที่ความรุนแรงลดลง ระดับภูมิคุ้มกันที่มีมากขึ้น ระบบรองรับณขณะนี้เนี่ยเป็นการปรับเข้าสู่การเป็นโรคประจำถิ่น สิ่งที่จะเห็นภาพเลยก็คืออนาคตเนี่ยโรคนี้จะคล้ายไข้หวัดใหญ่ คล้ายไข้เลือดออกนะครับ ถามว่าไข้หวัดใหญ่และไข้เลือดออกเนี่ยยังอันตรายไหม บอกยังอันตราย แต่เราเรียนรู้ที่จะป้องกันนะครับ ไม่ว่าการสวมหน้ากากอนามัย การเว้นระยะห่าง การรักษาสุขภาพ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดี และเป็นเรียกว่าเป็น new normal หรือวัฒนธรรมใหม่ที่ควรจะทำและสิ่งสำคัญที่สุดเราจะต้องอยู่ร่วมกับโควิด -19 อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ และก็ปลอดภัยครับ ต้องเรียนเลยนะครับว่าวัคซีนเนี่ยเราฉีดไปทั่วโลกเนี่ย 10,000 ล้านเข็มละ ในประเทศไทยเนี่ย120 ล้านโดสละ วัคซีนเนี่ยหลายท่านจะมีความกังวล แต่หมอต้องเรียนนะครับว่าวัคซีนเนี่ยมีความปลอดภัยและมีประโยชน์มากๆ ท่านจะเห็นนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยตัวเลขผู้เสียชีวิตประมาณ 10-20 คนเนี่ยใน 10-20 คนเนี่ยเกือบทั้งหมดเลย เป็นกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มที่มีโรคประจำตัว แล้วก็กลุ่มที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน ดังนั้นเนี่ยถ้าท่านฉีดวัคซีนเนี่ยโอกาสที่จะป่วยรุนแรงเนี่ยหรือโอกาสจะเสียชีวิตลดลงไป 10 เท่า แปลว่าถ้าท่านไม่ฉีดเนี่ยถ้ามีความเสี่ยงมากกว่าคนอื่น 10 เท่านะครับวัคซีนเป็นเครื่องมือสำคัญ อนาคตก็เช่นกันครับ ก็เหมือนกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่เราต้องฉีดทุกปีทุกปีไป ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มากๆ และมีความปลอดภัย โดยเฉพาะนะครับต้องเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่มีญาติพี่น้องหรือตัวท่านเอง ที่ท่านเป็นกลุ่มผู้สูงอายุมากกว่า 60 ปี มีความเสี่ยงมีโรคประจำตัวเป็นกลุ่มสำคัญเลยนะครับที่ต้องเร่งเข้ามารับวัคซีน ทั้งเข็มกระตุ้นเข็มที่3นะครับรวมถึงนะครับท่านที่ไม่เคยได้เข็ม1หรือเข็ม2เนี่ยไปช่วยกันเชิญชวนนะครับให้เข้ามารับวัคซีน เราจะเห็นข่าวนะครับว่ามีเชื้อตัวใหม่ๆเกิดขึ้นโดยตลอด ต้องบอกว่าระบบของกระทรวงสาธารณสุขนะครับเรามีการเฝ้าระวังตรวจจับรวมถึงดูว่าเชื้อเนี่ยมีความรุนแรงหรือไม่การแพร่กระจายเป็นอย่างไรวัคซีนใช้ได้หรือไม่ตัวล่าสุดที่เราเป็นข้อวิตกกังวลพอสมควรในสังคมก็คือเชื้อโอไมครอนซึ่งเป็นสายพันธุ์หนึ่งของโควิด -19 ที่ปรับเปลี่ยนพัฒนานะครับหรืออาจจะเรียกว่าเป็นการกลายพันธุ์ก็ได้ข้อมูลณขณะนี้เนี่ยชัดเจนแล้วนะครับว่าเชื้อเนี่ยความรุนแรงลดลงมากเราจะเห็นว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อ 1,000 คนเนี่ยมีผู้เสียชีวิตน้อยกว่า 1 คนในขณะที่ผู้ป่วยมีอาการหนักเนี่ยอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 10 คนแน่นอนครับโอไมครอนเนี่ยติดง่ายเวลาผู้สัมผัสใกล้ชิดที่มาอยู่ล้อมวงกับผู้ติดเชื้อ 1 คนมีคนล้อมรอบ 10 คนถ้าไม่ป้องกันเลยนะครับเช่นไม่สวมหน้ากากอนามัยคุกคีกันอย่างใกล้ชิดเนี่ยจะติดประมาณ 9-10 คนนะครับตรงนี้ยังเป็นจุดยังคงต้องเน้นย้ำว่าการป้องกันตนเองการปฏิบัติตนนะครับตามมาตรการเนี่ยยังมีความสำคัญอยู่การที่เราดูแลสุขภาพการที่เรารู้จักการป้องกันตนเองต่างๆนะครับพฤติกรรมที่ดีๆเหล่านี้เนี่ยอยากให้ท่านทำรงรักษาไว้หน้ากากอนามัยยังคงเป็นเครื่องมือที่สำคัญการล้างมือเป็นเครื่องมือที่สำคัญแล้วก็มาตรการที่ทางกระทรวงสาธารณสุขแนะนำสิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องเรียนนะครับว่าพี่น้องประชาชนแฟนรายการต้องช่วยหมอด้วยหมอทำอย่างเดียวไม่สามารถที่จะควบคุมโรคได้ความสำเร็จเนี่ยเกิดจาก ทุกภาคส่วนและก็พี่น้องประชาชนในการที่จะก้าวข้ามผ่านโควิด -19 ไปด้วยกันครับ
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้ประเทศไทยของเรานะคะ อยากจะเชิญชวนทุกท่านไปท่องเที่ยวในเมืองไทยทั่วทุกภาคเลยค่ะ อากาศกำลังดีแล้วก็ไปช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากนะคะ ไปเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกัน ท่องเที่ยวในเมืองไทยรายได้ก็ไม่รั่วไหลไปที่ไหนนะอยู่กับชุมชนของเราเนี่ยแหละค่ะ ฝากเรื่องราวดีๆเอาไว้ด้วยกันแล้วกัน วันนี้ Triple M Magazine on Air เวลาหมดลงแล้วล่ะค่ะ พบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าเวลาดีๆ 13:35 น.ถึง 14 น.ทางททบ 5 สำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ